เอาตัวแม่เอาตัวเอาตัวแม่เอาก็เรียกเอาสิแม่
เลือกเลยจ้ะเลือกเลย แบบไหน
ไปซื้อปู ตัวงามๆสวยๆทั้งนั้นเลย ยายจะไปทำอะไร
ทำผงผัดปูผงกะหรี่ ตัวตัวเมียหรือตัวผู้มันมันในนั่นอ่ะ
จ้ะ
มันอร่อยอ่ะตัวเมียเนาะ
ครับตัวเมีย ตัวเมียเขาจะมีไข่ใช่ครับคุณฟ้า
เอาตัวใหญ่ๆ
แต่บ่ต้องเอาไข่ขายเพราะว่ามันจะกินไข่
<laughs>
อยากกินมันบ่
ใครมันบ่เอา เอาแบบเนื้อเนื้อแน่นๆซื้อปูไปผัดผงกะหรี่นะคะ
เล่นเล่น มันมีไข่บ่เอา
อันนี้ก็แข็ง
แข็งอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวผู้
เออเราออกไป
ไปผัดผงกะหรี่จับดีๆเดี๋ยวมันหนีบเลยนะ
วันนี้มันต้องอัดกล้ามด้วยเที่ยวอ่ะ
เด็ด
อืม
อืม
เอาที่ไปตัดเลยเลยเนาะเพราะ ตัดครึ่งเนาะ
วันนี้ยายจันหอมจะทำปูผัดผงกะหรี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังชำแหละปู แล้วก็เอาปูมาชำแหละแล้วก็ทำความสะอาด
แกะออกค่ะ ล้างดีๆซะก่อน
ล้างดีๆ เอา น้ำน้ำเค็ม
เอาน้ำเค็ม
ออกก่อนแล้วจ้าแล้วก็มาชำแหละ ทำความสะอาด ทุบกล้ามมันน้ำเลย ตัด ตัดตรงไหนที่เราไม่กินออกนะคะ ทำความสะอาดดีๆ เพราะว่าเราทำ <coughs> เวลาเขา เฮ็ดกินก็จะได้แซ่บแซ่บแซ่บ
ปอดมันก็ออกให้เบิด
ตรงนี้ต้องเอาออกแล้วพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันนั่น สกปรกนี่ละมองที่เก็บความสกปรก
ต้องเอาสากมา
บ่ต้องโทรมา ร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงให้แม่ครัวฟัง มีเวลาสิไปหาดอกคนเดียว
ตัวสอง
โอ้บ่บ่ทันขนาดเสียงบ่ทันได้ได้จักแก้วเลยพี่น้อง
บ่ทันได้จักเทื่อเลย ยังเสียงดีกว่านี้
ปูเป็นๆเลยเพิ่งไปซื้อมานะจ๊ะอยู่ริมชายหาดแอม ป้าตัวนี้แม่ไข่พี่น้อง
ตัวนี้มีไข่นะ
มีไข่ด้วย
จ๊ะ ตอนนี้จะหอม
ไปซื้อ อยู่ริมชายหาดอันแสงจันทร์นะจ๊ะเพราะว่าบ้านแม่ไก่ก็อยู่ใกล้ ใกล้ๆหาดแสงจันทร์ละพี่น้อง ตัวนี้มีไข่
นี่คือสำคัญ
นั่นคือเอาออกเอาออกเลย
เออแต่แต่ว่าล้างดี
ก็ผ่าครึ่งอุ้ยมีไข่ด้วย นี่คือวิธีแกะปู ชำชำแหละปู ไม่เห็นเลย สิว่าเห็นมีดอีกซะละ
เห็นแต่มีดอีกแล้วเอา
เดี๋ยวรอให้ยายจันหอมทำเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูวิธีผัดกันนะคะ เดี๋ยวมาเมืองวิธีผัดกันนะให้ยายเราเฮ็ดแล้วก่อนพี่น้อง ปูที่ผ่าแล้วนะจ้าก็สิเอามาทำความสะอาดล้างอีกเที่ยนึงนะจ้ะ
ล้างหมองปอดมันหมองปอดมัน
อืมล้างหมองปอดมันเพราะว่าปอดมันจะ
มันสิมีตัว
สกปรกเนาะเมืองไข่พี่น้องไข่
เนี่ยตัว เนี่ยตัวเนี่ยตัว เนี่ย
ไข่หลายตัวอยู่
หมองปอดมันคือสำคัญที่สุดปอด
เพราะว่าปอดมันสกปรก
ไข่ ไข่มันก็ออกของมันติด
ปูสดๆเลย อันนี้เครื่อง
นี่คือเราสิเฮ็ดเครื่องปรุงเนาะ นมคอริชัน
นมคาร์เนชั่น
นี่กระป๋อง
หนึ่งกระป๋องแต่
แม่คิดว่าเด้
ปูสองกิโลพี่น้อง
ปูสองกิโลเนาะ
แล้วก็น้ำพริกเผาใส่ลงไปแล้ว
พริกเผาน้อยเดียว
ใส่น้ำพริกเผา
แต่จะสิใส่อีกเพราะว่ามัน พริกเผาที่มันเหลือน่ะจ้ะ
ปูสองกิโลพอดี นมคาร์เนชั่นหนึ่งกระป๋อง อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงผัดผงกะหรี่นะจ๊ะ
เครื่องปรุงเด้อนี่เครื่องปรุง ไข่นี่ยายจันหอมสิใส่ จักหาลูกก็พอเพราะว่าปูหลายอยู่
ไข่ห้าฟอง จ้ะ
อันที่น้อยหนึ่งเสียวใส่น้ำกัน มันเหลืออันป๋องละนิดละหน่อยสินะ
อืม
ซื้อมาใหม่ๆน่ะแต่ว่ามันใส่อย่างละ
น้ำพริกเผา ใส่ลงไป หมดเลย
อันบ่แม่นเบิดเด้มันเหลือหน่อยหนึ่ง กะประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
นี่แก้ตัวนี้นะคะ แห้งดีเด้เนี่ย
น้ำมันมันพี่น้องใส่น้ำมันมันพี่น้อง น้ำมันน้ำพริกเผานะจ๊ะเพิ่มสีสัน
น้ำพริกเผายายจันหอมมักสีหลายๆเติบเด้น้ำพริกค่ะ
อร่อยนะคะใส่น้ำพริกเผาเยอะๆ สีสันจะสวยงามมาก
อื ม นี่พอดีเด้อพี่น้องเพราะว่าเรา
แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป
เราบ่ต้องส่งหลาย
อันนี้คือผงผงปรุงรสนะจ๊ะยี่ห้อหยังก็ได้
อันนี้แม่นผงนัวเด้อนี่เด้อ
ผงนัว
ผงนัวก็ประมาณ
ตามลงไป ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลาย
นี่คือน้ำตาลทรายเด้อ
แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายใส่บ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 ่ได้ใส่หลายดอกน้ำตาลทรายบางทีสิบ่ถึงนี่ซ้ำ
น้ำตาลทรายไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าน้ำพริกเผาจะออกรสหวานอยู่แล้ว
อืมของมันสิออกรสหวานอยู่แล้ว
แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย
มันใส่หอยก็อยู่ที่ว่าสักสองช้อนโต๊ะ
ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าบ่บ่มีสูตรหรอกพี่น้องเพราะว่ารสชาติ
บ่มีสูตรตายตัว รสชาติไผมัน
แล้วแต่คนมักนะจ๊ะบางคนก็มักหวานเค็ม กลมกล่อมอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
อันนี้คือผงกะหรี่นะจ๊ะผง ผงกะหรี
ผงกะหรี่ยายจันหอมสิใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ
่ ตามลงไป
แล้วแต่ว่าสิใส่ผัดอีกเด้สิใส่กับผักอันนี้
แล้วก็โคเลโคเลนะคะคนให้เข้ากัน
โอเล่ ใส่ เพราะว่าให้
อันนี้คือเครื่องปรุงนะจ๊ะ เครื่องปรุงเตรียมผัดผงกะหรี่
เป็นหยังยายจันหอมบ่ตีไข่ให้มันแตกว่าติยายจันหอมบ่ต้องการให้มันหมุนอีหลีนะ
อันนี้สูตรยายจันหอมนะคะไม่ตีไข่ให้แตก เพราะกลัวจะหมุนเอเล่นะคะ <laughs> ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันลงไปนะคะน้ำมันพืชลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงไปนะคะกระเทียมที่โขลกเตรียมไว้ เอาลงไปผัดให้หอมนะจ๊ะ
หอมเจียนบานใหญ่นะคะนี่คือกิน
ผัดกระเทียมให้หอมนะจ๊ะ แล้วก็
อันนี้คือผงกะหรี่ด้วยนะ
เอาผงกะหรี่สดๆลงไปแบบพี่น้อง
ยายจันหอมบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องตวงนะ
ยายจันหอมก็เลยเทจวกจวกเอาผงกะหรี่ลงไปผัดนะคะ
ที่
กับกระเทียม เสร็จแล้วยายจันหอมก็จะเอาปู ลงไป อันนี้จะเป็นปูสองกิโลนะจ๊ะ แล้วก็ผัดนะคะผัด กระเทียมกับผงกะหรี่ที่ผัดไว้นะจ๊ะเมื่อกี้ให้เข้ากันกับปู อู้หอม ขนาดยังไม่ใส่เครื่องใส่ไข่หอมแล้ว
ปูมันบ่ได้สุกยาก
ปูสดๆเนื้อใสๆแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินปูผัดผงกะหรี่ ได้จะหอม
พอผัดไปสักพักนะจ๊ะปูกับ จะสุกแล้วก็เทเครื่องนะจ๊ะที่ยายจันหอมเตรียมไว้นะคะ
มันจะหอม
อุ๊ยหอม ขวดคักคัก
ว่าเราเสียดายมัน
เพราะเป็นเครื่องปรุงนะจ๊ะ เทใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หอม ทั้งหมู่บ้าน ปูสองกิโลได้กระทะบักใหญ่เลยพี่น้อง ปูซุมนี้สดดีแข็งนะยายเนาะปูซุมเนี่ยปูผัดผงกะหรี่ มันสิมีแบบปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ปูอัน สำหรับเอามาตำนะจ๊ะถ้าปูสำหรับเขาเอามาตำหรือเอามายำจะเปลือกอ่อน
เอาไปหน่อยกินข้ามเดียว
กินข้าวเหนียวมือ
อืม แต่มันเดือดจักหน่อยก่อน
รอให้เดือดนะคะไม่ต้องคนมาก
ทำเที่ยงๆเนาะ
เพราะว่าถ้าคนหลายมันจะเป็นเอเล่พี่น้อง
มันจะเป็นอีหลี
จะเป็นเอเล่นะคะไข่ก็จะเป็นเอเล่มันจะไม่น่ารับประทานนะคะ
ค่อยค่อย
อืม ก็จะค่อยเซาะนะจ๊ะแต่ว่าให้ระวัง ก้นกระทะจะไหม้นะคะก้นกระทะจะไหม้ อันนี้ก็คือปูสองกิโลไข่ห้าฟอง ให้ระวังก้นกระทะจะไหม้แล้วก็เฮากระพัดไปจนกว่าปูจะเหลืองเนาะจะเหลืองสุกหรือสุกเหลืองนะคะ
ไข่ก็เริ่มเป็นตอน
<laughs> อืมไข่ก็จะไข่มันก็จะเป็น เริ่มเป็นตอนแล้วจ้ะก็สิบ่เป็นเอเล่ ถ้าเฮาตีไข่มันจะเป็นเอเล่พี่น้อง แต่ว่าก็แล้วแต่นะจ๊ะบางคนก็สูตรไผสูตรมันเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ด
อันนี้คือสูตรยายจันหอมนะคะหอมทั้งหมู่บ้าน
หอมลืม
ตอนนี้ปูก็เริ่ม เหลืองแล้วนะคะใกล้จะสุกแล้วพี่น้องปูก็เริ่มเหลืองแล้ว ถ้าเป็นเหลืองอุ้ยหุ้ยน่ะก็แปลว่าปูสุกแล้วนะจ๊ะ
ปิดไปจักหน่อยก่อนเนาะ
ปิดฝาไว้สักหน่อยนะคะอย่าไปค้นหลายนะจ๊ะแต่ว่าก็ให้ระวังอันก้นกระทะจะไหม้
ให้ระวัง บ่แม่นก้นคนขาคน
บ่แม่นก้นคนไทย
บ่แม่นคนแม่ไก่เด้
หอมพี่น้อง อย่าเฮ็ดไฟแห้งนะจ้าไข่สิไหม้แต่ว่าก็อย่าคนหลายเพราะว่าไอ้ไข่ก็จะเป็นเอเละ แล้วจันหอมมันก็สิปิดฝาไว้นะจ๊ะรอให้ปูสุก
ปิดแล้วค่ะปิด
ปูสุกแล้วพี่น้อง ถ้าเหลืองๆแบบนี้เราก็จะสุกแล้วนะคะเพราะว่าปูตัวใหญ่ก็ใส่เวลาแน่นิดหน่อยนะจ๊ะ
มัน มันบ่มีตาแม่นบ่เราก็เบิ่งตามันบ่ได้แม่นบ่คันบ่
ถ้าถ้าเฮ็ดปลาตาขาวๆนะจ๊ะ ก็แปลว่าสุกแล้วอันนี้บ่มีตา ตั้งโอที่เตรียมไว้นะจ๊ะใส่แต่ตั้งโอเด้อพี่น้อง ต้นหอมอันบ่มี
เบิ่งแม่ใหญ่หอม
เพราะว่าตับม้าคำพี่น้องตลาดม้าบ่ทันตลาด ใส่ตั้งโอเยอะๆนะคะอร่อย อู้พี่น้องเป็นตาแซ่บมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน ใส่ตั้งโอหลายๆ เร่งไฟเลยถ้าใส่ผักแล้วเราก็เร่งไฟ ก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ใส่หมดเลยนี่ น่ากิน กินผักปันกระต่ายคุณละบ้านเนี่ยพี่น้อง มากินผัก กินผักเหมือนกระต่าย ประโยชน์เยอะนะคะ ตั้งโอ เอาทำไมซิดใส่กัน
บอกแล้วว่าอย่าซีด
บอกแล้วว่าอย่าซิด ทำไมฟง
บอกแล้วนะว่าอย่าซีดอย่าซีด
ฟงนี่ก็แปลว่าหมายถึงกระเด็นนะคะกระเด็น กระเด็น
ว่า
บอกแล้วว่าอย่าซีดอย่าซีด สุกแล
เอาฝามาปิด้
ว
เอาฝามาปิดไว้บัดนี้
เสร็จแล้วจ้าเราก็จะ เตรียมเสิร์ฟนะคะ
เวลาผ่าน ไปไวเหมือนโกหก
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เตรียมเสิร์ฟนะจ๊ะปูผัดผงกะหรี่หนึ่งถาดนะคะ หนึ่งถาดง่ายๆนะจ๊ะ อืม
อื
โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บ
ม
ตาแซ่บพี่น้อง อืม
เป็นตาแซบนะคะ เป็นตาแซบ เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มนะคะ แล้วที่แม่ไก่ขาดบ่ได้ก็คือส้มตำค่ะ อยู่ต่างประเทศก็กินส้มตำพี่น้องอยู่นี่ก็ขาดบ่ได้ก็คือส้มตำส้มตำปูปลาร้านะคะ มาแซ่บๆนำแม่ไก่เด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไก่หน่อยนะคะ แม่ไก่พาแซ่บจ้า บ๊ายบายค่ะ เงาะพี่น้องผลเงาะ ไปซื้อปูได้เงาะมาพร้อม <laughs> เงาะ เยอะแยะเลย ปั๊ด เอาไว้ใส่นี่